สวัสดีค่ะ INSEE Smart Tip กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แมวก็ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่จะมาแชร์อีกนะคะว่า เกี่ยวกับเรื่องว่าเราเนี่ยจะเป็น ผู้นำนะคะที่ดีเนี่ยเป็นผู้นำยังไงนะคะที่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็เป็นหนังสือเล่มที่เขียนว่า Be the boss your employees deserve นะคะก็คือหนังสือที่เคนลอยเนี่ยเขาเป็นคนเขียนนะคะว่าเนี่ย บอสแบบไหนที่ employee เนี่ย deserve นะคะหรืออยากจะได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า you lead วันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่อง you lead the way นะพอดีในหนังสือเล่มนี้คร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มต้นเลยนะคะเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะต้อง คนที่เป็น leaders เนี่ยนะคะต้องจำไว้เลยเขาบอกว่าเหมือนกับใส่แปะไว้ที่หน้าผากเลยเดินไปที่ไหนเนี่ยคนต้องเห็นเลยเขาบอกว่า am I treat my employees with respect and trust นะคะเขาเขียนเลยนะคะพี่บอกว่าโอ้โหอันนี้เจ๋งจริงๆเลยว่าเวลาเราเดินไปไหนเนี่ย พนักงานเราคิดไหม ว่าเรา treat เขาเนี่ย with respect and trust แปะไว้ที่หน้าผากเราเลย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็อ่านในหนังสือเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วคนก็คิดนะคะ คนก็คิดว่าเราเนี่ย ทำให้ treat ลูกน้องเราเนี่ย ว่าด้วย เราก็ให้ความเคารพเขาแล้วเราก็ trust เขา ลองถามเขาจริงๆว่าเขาคิดอย่างนั้นกับเราหรือเปล่า เรา trust เขาไหม นะเพื่อเราเองก็เป็นนะคะบางทีเนี่ยเราก็คิดว่าเรา trust เขาให้ทำแต่ตอนแรกๆเราอาจจะไม่ trust แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาก็เองก็ยังไม่ trust ตัวเขาเองหรือบางคนที่มานั่งทำงานใหม่เนี่ย แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า empower เราต้องให้เขาทำแล้วเพราะว่าเรามีแค่สองมือนะเรามีหน้าที่เนี่ยจะต้อง empower ให้เขาเราต้อง respect ในความคิดของเขานะคะให้ความเคารพในความคิดของเขาแล้ว trust เขาถ้าเราไม่ trust เหมือนกับเรามีลูกอะเราไม่ trust ลูกว่าเราทำได้เราก็ต้องคอยดูแลลูกเราตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยให้นึกตลอดเวลาเลย เราเนี่ย treat เราเนี่ยดูแลเวลาลูกน้องเห็นเราเนี่ย เราให้ เขาเห็นเราว่าเราเนี่ยให้ความเคารพในความคิดของเขาแล้วก็เรา trust เขาไหมนะคะเขาบอกว่าถ้าลูกน้องเราเนี่ยนะคะไม่เห็นว่าเราเนี่ยให้ความเคารพเขาในความคิดของเขาหรือเราไม่ trust เขาเนี่ยโหแต่จริงๆคำว่า trust เนี่ยนะคะในการทำเวิร์กช็อปอะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็จะเห็นแล้วว่า trust เนี่ยสำคัญที่สุด นะคะเหมือนกับว่าเรา trust ลูกเราไหมเรา trust สามีเราไหมนะคะเรา trust ภรรยาเราไหมเรา trust พี่น้องเราไหมการที่เรา ไม่ trust ใครเนี่ยนะคะ หรือที่ว่าเราไม่ให้ความไว้วางใจเขาเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของความอะไรบ้างนะคะเขาบอกว่าเลยเนี่ย ลูกน้องเราเนี่ยก็จะไม่มาทำงาน ร่วมกับเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ไว้ใจเราเหมือนกับว่ามีอะไรก็ส่งไปให้นายแล้วเดี๋ยวนายก็ตัดสินใจเองนะคะแล้วก็จะ มีการมีแรงต่อต้านนะคะ จะแบบว่าจะทำให้เขาเนี่ยเกิดหงุดหงิด frustrate ต่างๆนะคะแล้วจะทำให้ผลงานออกมาเนี่ยถดถอยลงนะคะแล้วแรงที่สุดอาจจะก่อให้เกิด sabotage ในที่นี้ก็หมายความว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขั้นรุนแรงได้นะคะ ก็เราก็ไม่คืออันนี้คือเรื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ให้เกียรติกับเขาแล้วเราก็ไม่ให้ความไว้วางใจกับเขาด้วยในการทำงานนะคะแต่ถ้าเรา ในทางตรงกันข้ามถ้าเรา มี trust กับเขาแล้วถ้าเขาเห็นว่าเรา trust เขาเนี่ยปรากฏว่าเราก็จะทำงานเป็นเนี่ยคำว่า team work เนี่ย team work เนี่ยโอ้โหขั้นแรกเลยนะคะถ้าถามเลยว่าเราต้อง trust ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็น team work เราเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้ respect and trust เนี่ยมันเป็น พื้นฐานเลยนะคะพื้นฐานของการที่จะทำให้ทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพนะจะ motivate หมายความว่าจะเป็นแรงผลักดันกระตุ้นทำให้เราอยากจะทำงานนะคะแล้วเราจะทำให้เราเนี่ยมี commitment หมายความว่าเราจะต้องแบบว่า ตั้งเป้าแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะแล้วก็ บอกเลยว่าเราจะต้อง commit ร่วมกันนะคะแล้วเราทำให้เกิดความ ซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานแล้วจะทำให้แน่นอนทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะทำให้ productivity ของเราเนี่ยดี นะเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าไอ้ตัว trust เนี่ยนะคะ respect and trust เนี่ยสำคัญมากนะคะนี่ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทักษะของการเป็นผู้นำนะคะก็คือผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ยก็คือคนที่จะต้องดูแลเรื่องบุคลากรนะคะให้ความสำคัญของบุคลากร พี่แมวเนี่ยชอบมากเลยนะคะเวลา อ่านเกี่ยวกับเรื่อง leaders เนี่ยนะคะทุกคนอ่านได้หมดนะคะ แต่การที่จะทำเนี่ยทำได้ไหม leaders ที่ดีนะคะโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆเนี่ย leader ควรจะเป็นแค่ orchestrating หรือเป็น conductor นะคะ เขาเป็น conductor เพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่า จะเล่นเพลงอะไร วันนี้เราจะเล่นเพลง march นะคะ เพลงนี้แหละเราจะเล่นเพลงนี้ มีคนไหนเล่นเปียโนคนไหนเล่นไวโอลิน คีย์ไหนนะคะจะต้องเล่นยังไงเขาแค่ orchestrating เราก็บอกว่าเราจะร้องเพลงเราจะเล่นเพลงนี้คนนี้เล่นเก่งตรงนี้คนนั้นเล่นเก่งนั้น เขาแค่ทำเพลงนี้นะคะให้ทุกคนเข้าใจว่าเราจะเล่นเพลงนี้เราเนื้อเป็นแบบนี้ทำนองเป็นแบบนี้คีย์นี้แล้วเขาจะออเคสตราให้ทุกคนเนี่ยเล่น เพลงนี้ให้ได้นะคะแต่ถ้าตราบใดที่เขาลงมาเล่นเปียโนเองเล่นไวโอลินเองอันนั้นแหละค่ะ เขาทำผิดหน้าที่ของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้นำที่ดีเนี่ยคือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็รู้ว่าคนที่เดินเนี่ยเขาจะเดินไปทางไหนเพราะคนที่ทำจริงๆแล้วเขาต้องเก่งกับเรานะคะค่ะตัวอย่างของผู้นำนะคะที่แบบว่า leaders เนี่ย born to be หรือ built to be นะคะอย่างเช่นเนลสัน แมนเดลาเนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่แบบว่าเขาเนี่ยเป็นผู้นำที่ built to be หมายความเขาไม่ได้เกิดมาที่เป็นผู้นำแต่เขาสามารถที่จะ build ได้นะคะเขาสามารถจะเพิ่มทักษะของเขาด้วยตัวเองให้เป็นผู้นำที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เราก็คือว่า แต่ในขณะเดียวกันนะคะบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็มีลักษณะเป็นผู้นำด้วยนะคะแต่ผู้นำเนี่ยต้องสร้างเสริมศักยภาพของตัวเองตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นพี่เราก็ฝากไว้ด้วยว่าเนี่ยในการที่ถามแล้วถามอีกนะคะคำถามเดียวก็คือว่า เราเนี่ยเป็นผู้นำที่ respect and trust กับลูกน้องเราหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราจะมา คุยกันในตอนต่อไปนะคะว่าการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะเราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ พักเบรกสักครู่ค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ทั้งใจ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาแรกครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลยงานหน้าผมขอ INSEE อีกนะครับ
ได้ปูนดีนะลูกน้อง happy นะผมก็ happy
INSEE dang สำหรับก่อ ฉาบ ปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะแล้วก็กลับมาฟังต่อนะคะว่า เรื่องการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะเราคิดว่ามีอะไรบ้างนะคะเราก็จะมาสรุปให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่า tools ของการที่เป็น effective leaders เนี่ยนะคะอันแรกก็คือว่าเรา stay in the know ก็คือแบบว่าคนที่จะเป็น leaders เนี่ยนะคะ ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์เราก็ควรจะต้องไปอัปเดตตัวเราเองตลอดเวลาเหมือนก็มีอะไรใหม่ๆเราก็ต้องรับทราบนะคะไม่ใช่ว่าแหมเราเคยเรียนอันนี้จบมาแล้วแล้วก็ไม่เคยไปเพิ่มเติมทักษะอะไรของเราเลยนะคะอันนี้เนี่ยเขาถึงบอกว่าใน leaders แต่ละคนนะคะ อย่างก็ต้องส่งเสริมให้เขาไปมี ประชุม อัปเดตตัวเองไปเข้าใจอะไรมีอะไรที่เขาพัฒนาการมาสมัยใหม่แล้วนะคะในส่วนตัวของแม่เองเนี่ยทางบริษัทปูน cement นครหลวงให้โอกาสแม่มากนะคะมาได้ไปเรียนทั้ง Harvard ทั้ง IMD ที่โลซานนะคะไปเรียนที่เบิร์กลีย์ ที่แคลิฟอร์เนียนะคะไปเรียนคอยอัปเดตตัวเราเองตลอดเวลาเพื่อว่าเราจะได้กลับมาเป็นคนที่สามารถที่จะมาคุยให้ลูกน้องฟังได้ว่าเป็นอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องที่เป็น leader ที่ดีนะคะก็ต้องรู้จักตัวเราเองด้วยนะคะอันที่สองเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่า expect the best นะคะอันนี้ก็หมายความว่าผู้นำเนี่ยถ้าเราคาดหวังว่าเราจะ ให้สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะให้มีแรงบันดาลใจนะคะให้ผู้ตามเนี่ยตามเราเนี่ยนะคะเราจะต้องมีแบบ can do attitude หมายความว่าเราต้องทำได้ไม่ใช่ว่าผู้นำเนี่ยไม่แน่ใจเลยอะว่าจะทำได้ไหมแล้วทำได้แล้วออกมาจะดีไหมนะคะเราต้องสามารถที่จะ ทำให้เขาเชื่อมั่นได้ว่าเราเนี่ยถ้าทำอันนี้เนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ย tool ตัวนี้ดีแน่เลยเวลาเราทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยค่ะพี่แมวเท่าครั้งไหนที่พี่แมวเป็น project client เราจะช่วยมากเลยนะครับบางครั้งก็เป็น project manager อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะเปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะคะหรือ IT ตัวไหน tool ตัวไหนใหม่ อย่างเช่นเราจะใช้ Salesforce นะคะเราก็ต้องเข้าใจเลยว่า Salesforce มันดียังไง แล้วเราก็ต้องบอกว่าโอ้เนี่ยเราต้องทำได้สินะคะคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ แล้ว Salesforce มันดียังไง ก็ต้อง convince ให้คนอื่นด้วยนะคะก็คือเราต้อง expect the best the outcome ก็ต้อง the best เพราะเรามี can do attitude นะคะ ข้อ3นะคะบอกว่า เขาบอกว่า dare to share นะคะอันนี้ก็หมายความว่าผู้นำเนี่ยต้องให้ผู้ตามเนี่ยตัดสินแล้วคอยควบคุมด้วยว่าเนี่ยเราจะดำเนินการต่างๆเนี่ยนะคะเราจะต้องให้คนเขาเนี่ย ผู้ตามของเราเนี่ยต้อง involve กับเราด้วย เราต้องแชร์ให้เขารู้ เราต้องเดินไปด้วยกัน พี่เราเชื่อนะคะว่าเวลาเราทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเราจะ lead คนเดียวไม่ได้ ถ้าเราให้ทุกคนร่วมมือกันไปนะคะเราต้องแชร์ว่าเอออันนี้มันดี อันนี้ไม่ดีแล้ว you คิดยังไงนะคะแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นตลอดกันนะคะตลอดกันไปนะคะเราก็จะรู้เลยว่า dare to share เนี่ยเราจะได้ ผลออกมาเนี่ยแตกต่างกันมากนะคะค่ะข้อ 4 นะคะ opt for optimism นะคะอันนี้ก็หมายความว่า ผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะต้องเห็นโอกาสถ้ามีอะไรเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้องเห็น วิกฤตเป็นโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง optimist จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาอ่านในข้อนี้บอกว่าจริงๆ ผู้นำต้องมี good attitude แน่นอน พี่เราคิดว่าสำคัญที่สุดนะคะการที่มีทัศนคติที่ดี ความทัศนคติคืออะไร ทัศนคติคือความคิด เวลาเราผู้นำนะคะบางทีเนี่ย คิดไม่ดีก็เหมือนกับที่เราบอกฮะเรา trust คนไหมนะคะเรา มอบความไว้วางใจให้เขาไหม เราต้องคิดคนในแง่ดีก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีทัศนคติที่ดีในการแก้ไขเหมือนเรามี option นะคะและ option เนี่ยมองไปแล้วเนี่ยในด้านนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ดีๆอยู่นะคะในวิกฤตทุกวิกฤตจะต้องมีโอกาสนะอันนั้นคือลักษณะที่สำคัญที่สุดของ ผู้นำนะคะเราต้องมองก็คือเหมือนกับมองมุมบวกค่ะคือผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะก็ต้องหา โอกาสในวิกฤตให้ได้นะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ก็คือว่าเราดูซิว่า first thing first โอ้โหอันนี้เนี่ยแน่นอนผู้นำเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะเราอยากจะรู้ว่าเราควรจะทำอันไหนก่อนอันไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง รู้เลยว่าเราเนี่ยจะต้องทำขั้นตอนอะไรก่อนนะเราต้อง prioritize ให้ได้ในสิ่งที่ว่าแหมบางทีเนี่ยเราอยากจะทำหลาย ๆ อย่าง แล้วเราไม่รู้ว่าทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ไม่รู้นะคะเราควรจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรอะไรก่อนนะคะอะไรที่เราควรจะต้องมุ่งเน้นต่อไป อะไรที่เราทำเป็นประโยชน์ สำหรับองค์กรมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย first thing first ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ข้อต่อไปนี้คือ literally lead the way หมายความว่าการพูดคุยกับลูกน้องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเขาบอกว่าการลงมือกระทำเนี่ยให้ได้เห็นเนี่ยแน่นอนนะคะ ผู้นำบอกว่าต้องเป็น role model อยู่แล้ว ถ้าผู้ตามเนี่ยจะตามดูว่าหนึ่ง ผู้นำเนี่ยไม่เห็นทำแบบนี้เลย ดีแต่พูดนะมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นการพูดนะฮะกับลูกน้องการกระทำที่ ทำกับลูกน้องเนี่ยฮะจะต้องเห็นเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเป็นผู้นำที่ดีหรือไม่นะเราต้องทำให้เห็นนะไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ out and about เนี่ยอันนี้หมายความว่าผู้นำที่ดีต้อง หมั่นมีการสนองตอบนะคะหมายความว่าเราต้องคุยกับเป็นทีม จริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็มีด้วยบอกว่าบางทีเราเป็น formal กันเกินไปเนี่ย เราให้เขามองเห็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่ formal ไหมนะคะอย่างเช่นไปทานไป outing ด้วยกันนะคะหรือออกไปทานอาหารที่ไม่เป็นทางการมากไม่ใช่เห็นในที่ห้องประชุมอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้เขาเห็นในอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของเรา ว่าเราเนี่ยผู้นำที่ดีเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน ถ้าเราเห็นเขาเห็นเรามุมเดียวเนี่ยนะคะในการที่เขาพิจารณาเราที่เป็นหัวหน้าเนี่ยอาจจะเห็นเรามุมเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ เขายังมองไม่ครบทุกมุมของเรานะคะให้เขาเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย7ข้อนะคะที่พี่เราบอกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสรุปรวมกันอีกครั้งนึงนะคะว่าผู้นำที่ดีเนี่ยนะคะในการที่เราจะ inspire ลูกน้องเรานะคะเป็น role model ที่ดีนะคะจะต้องเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราขอ เบรกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อสรุปว่าผู้นำที่ดีควรจะเป็นแบบไหนนะคะ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ผมมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
สวนมิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา สวนสาธารณะต้นแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมที่มีร้านสินค้าโอท็อป ร้านกาแฟ และห้องน้ำสวยสะอาดสุดในจังหวัดสระบุรีไว้คอยบริการ เชิญทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้บนถนนมิตรภาพ เส้นทางขากลับกรุงเทพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
เฮียปูนแห้งกำลังดีเจ๋งจริงๆเลย งานหน้าผมขออินซีอีกนะครับ
ได้ปูนดีนะ ลูกน้อง happy นะ ผมก็ happy
INSEE dang สำหรับก่อ ฉาบปูนที่ผู้รับเหมามั่นใจ
ค่ะก็เราก็คุยกันมาเกี่ยวกับเรื่องผู้นำนะคะก็มีทฤษฎีเยอะแยะไปหมดเลยนะเวลาเราพูดถึงผู้นำเนี่ยค่ะ พี่เราเองเนี่ยเวลาอ่านหนังสือก็เป็นหนังสือก็เป็นสิ่งที่สอนใจเรานะคะว่าเราขั้นตอนในการทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตั้งแต่ รู้จักว่าเราผู้นำเป็นยังไงนะคะมีทักษะต่างๆต้องไม่หยุดการเรียนรู้นะคะต้องเป็น role model ที่ดีต้องเวลาการพูดจากับใครต้องพูดจาให้ดีมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ มีวิกฤตก็หาโอกาสในวิกฤตให้ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยพี่เราคิดว่าคุณลักษณะของผู้นำเนี่ยคุณสมบัติของผู้นำเนี่ย เป็นสิ่งที่เราอ่านได้ในหนังสือแต่เวลาทำจริงๆนะคะ เราทำแบบนั้นไหม เราเป็น micro management ไหม เราจะบอกให้นะเยอะมาก ผู้นำหลายๆคนมากก็ยังลงมาทำในสิ่งที่ไม่ควรทำคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องไว้ใจลูกน้องเรา respect and trust นะคะถามตัวเองตลอดเวลาเลยว่าเรา respect กับ trust เขาไหมที่ให้เขาทำถ้าเขาทำผิดพลาดเราต้องยืนอยู่ข้างเขา นะคะแต่เราพยายามทำให้เขาผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะพี่เมาเนี่ยบางทีบอกน้องๆบอกทำไปเลยนะ แล้วน้องๆก็ไม่กล้าถ้าทำไปผิด เราเสียเงินเยอะพี่แมวก็ต้องไกด์เขาแรกๆพอเราแน่ใจแล้วว่าเขาทำได้เราก็ควรจะให้เขาทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคุณสมบัติของ leader ของพี่แมวเองเนี่ยเราคิดตลอดเวลาเลยนะคะว่าเราต้องเป็นทีมเดียวกัน ทีมเนี่ยหมายความว่าเราต้องรับฟังเขาด้วยนะคะ top down bottom up แล้วมาเจอกันตรงกลางเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยบริษัทก็ต้องมี strategy ว่าจะไปแบบไหนนะคะ ในขณะเดียวกันเราต้องฟังว่าเราเนี่ยในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะเดินถนนเนี้ยจะเดินไปทางไหนนะคะขึ้นเหวลงห้วยแบบไหนเรารู้หมดแล้วเรารู้ landscape ของสิ่งที่เราจะไปแล้วเราเชื่อในผู้นำเรานะคะว่าผู้นำเราเนี่ยมีคุณสมบัติแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือว่าเราเนี่ยต้องคุยกันเราคิดว่าปัญหาสำคัญที่สุดของในองค์กรแทบจะทุกองค์กรนะคะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร communication นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราบอกว่าเราเนี่ยมีสไลด์ เนี่ยเราอยากจะทำอันนี้แต่ทุกคนถามว่าเราจะทำอะไรเนี่ย เพื่อให้ประสบผลสำเร็จอะไรเรายังไม่รู้เลยเราทำไปเพื่ออะไรแล้วเราจะไปเดินทางไปด้วยกันได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราสื่อสารไม่ถูกต้องนะคะการที่บริษัทหนึ่งบริษัทมีผู้นำนะผู้นำเนี่ยจะต้องเป็น a good communicator ผู้นำต้องเป็นคน communicate ที่ดีนะคะเวลาพูดอะไรเรื่องยากๆพูดเรื่องง่ายเป็นเรื่องง่ายๆให้เขาเข้าใจ ตั้งแต่ระดับบนลงถึง shop ข้างล่างเลย shop floor เลยเนี่ยเขาจะได้ฟังได้นะคะ และผู้นำต้องไม่เป็น micro management นะคะเพราะว่าองค์กรเราใหญ่เนี่ยเราไม่ได้มีเป็นทศกัณฐ์ที่มีร้อยมือที่เราจะทำได้นะคะแล้วเราต้องไว้ใจเราปล่อยให้คนอื่นเขาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าเราต้อง communicate ว่าเราจะเป็นแบบนี้เราต้องการทำแบบนี้แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็กลับมาที่ข้อแรกก็คือว่า เราเนี่ย ไว้ใจเขาไหม นะคะเราให้ความเคารพและไว้ใจเขาไหม แล้วเขาเห็นเราเนี่ย เพราะว่าเขาเห็นเราเนี่ย พนักงานเราเนี่ย respect แล้วก็คิดว่าเรา trust เขาไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่เราจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จนะคะก็วันนี้ก็พี่แมวก็เอามาฝากนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะ think positive แล้วก็ talk positive แล้วก็ feel positive ก็คือขอให้คิดบวกนะคะพูดบวกแล้วก็รู้สึกบวกบวกเพราะฉะนั้นความเป็นผู้นำเนี่ยนะคะพี่เราก็ยังเชื่ออยู่นะคะว่า คิดดีพูดดีทำดีก็ได้ดี เพราะว่าเราเป็นคนดีนะคะก็ฝากเรื่องผู้นำไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกับ INSEE Smart Tips ในตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ